สวัสดีนะคะ Hi everybody วันนี้เกะกะนิวส์นะคะ จะมาย้อนรอยอดีตนะคะ เวลาตกเรือของน้องแตงโมนะคะ คือมันมีอยู่2เวลาที่มันไม่เหมือนกัน เวลาที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้ง ก็คือเวลา 22 นาฬิกาตรงนะคะ ของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ โดยทางมูลนิธิได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีหญิงสาวตกน้ำสูญหายในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้เคียงกับท่าเรือพิบูลสงครามนะคะ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสะพานพระราม 7 ณ ช่วงเวลานั้น เจ้าหน้าที่กำลังทำการค้นหาอยู่นะคะ แต่อีกทางหนึ่งนะคะ ในวันที่ 26 เมษายน 2565 นะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนที่รับผิดชอบในคดีนี้ออกมาแถลงนะคะ กลับบอกว่าน้องตกน้ำเวลา 22 นาฬิกา 34 นาทีและก็ 9 วินาทีนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่แตกต่างกันมาก เวลาที่ทางเจ้าหน้าที่แถลงกับเวลาที่ทางมูลนิธิได้รับแจ้งต่างกันถึง 34.09 นาทีนะคะ ก็ไม่ต้องคิดให้เปลืองสมอง ไม่ต้องคิดให้เปลืองแรงนะคะ มันต้องมีคนหนึ่งโกหกอย่างแน่นอน แล้วใครที่โกหกนะคะ ถ้าเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูเขาโกหก เขาจะทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร ทำแล้วได้อะไรนะคะ เขาไปถึงจุดนั้นทำไม เขาไปอยู่ตรงนั้นทำไม เขาไปถึงได้ยังไง ถ้าเขาโกหก เขาจะรู้ได้ยังไงว่ามีคนตกน้ำบริเวณนั้นจริงๆ ซึ่งมันเป็นบริเวณที่น้องตกน้ำจริงๆนะคะ ตามที่ตรงกันกับที่ทางเจ้าหน้าที่แถลงนะคะ ซึ่งถ้าเขาโกหก เขาจะโกหกทำไม เขาจะโกหกไปเพื่ออะไร เพราะว่าเขาไปถึงตรงนั้นจริงๆ เขาขับรถขับรา เขาพากันไปถึงจุดนั้นจริงๆ หลังจากได้รับแจ้งในเวลา 22 นาฬิกานะคะ แต่ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าน้องตกน้ำเวลา 22 นาฬิกา 34 นาที แล้วก็ 9 วินาที แสดงว่าคนที่แจ้งมูลนิธิร่วมกตัญญูท่านเป็นผู้วิเศษ ท่านมีซิกเซนส์ ท่านมีสัมผัสพิเศษใช่หรือไม่ สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ล่วงรู้อนาคตได้ ท่านเป็นผู้หยั่งรู้ดินฟ้าใช่หรือไม่ ถึงโทรไปแจ้งมูลนิธิล่วงหน้า ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การตกเรือจริงๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากมูลนิธิไม่ได้โกหก ก็เหลืออีกหนึ่งที่จะโกหก โกหกแน่ๆ แน่นอนเลยนะคะ หรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนจะคิดนะคะ แต่ว่าประชาชนทั้งโลกเขาก็คงพอจะเดาออกว่าใครคือคนที่โกหกนะคะ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า ทุกคน ไม่มีกฎหมายอยู่ในมือ ถึงจะรู้ว่าใครโกหก ถึงจะรู้ทุกอย่าง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะในมือไม่ได้ถือกฎหมายเอาไว้ ทั้งที่อยากจะทำใจแทบขาด อยากจะให้ใคร บางคนที่มีกฎหมายถืออยู่ในมือลุกขึ้นมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้อง แต่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่สังคมร่ำร้องนั้น มันจะเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้แค่ในความฝันเท่านั้น ไม่มีวันเกิดขึ้นในชีวิตจริง เพราะผู้ที่ออกมาเรียกร้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องนั้น ต่างก็ไม่มีกฎหมายอยู่ในมือทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปทิศทางไหน จะไปทางไหน จะทำยังไงก็แล้วแต่ มันก็เจอทางตัน เจอ dead end ตลอดนะคะ ไม่มีทางไปต่อได้ จนต้องถึงจุดที่ต้องยอมพ่ายแพ้ ล่าถอยให้กับคนที่มีอำนาจแล้วก็มีกฎหมายอยู่ในมือนะคะ โดยหยุดดำเนินการต่อ หยุดสืบหาข้อเท็จจริงต่อ เพราะทำไปก็ไม่ได้อะไรนะคะ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลาและความรู้สึก แต่ว่าความจริงที่หามาได้อยู่ในมือ ก็มีมากพอที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่าง แต่ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน เอาไว้ถึงคราวจำเป็น หลักฐานเหล่านั้น จะมาทำลายล้างทุกอย่าง ทำลายล้าง ความไม่ถูกต้อง ทำลายล้าง คนไม่ดีทั้งหลายแหละ ที่ จะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นกัน ถึงแม้ สังคมจะหยุดคนที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องจะหยุดปฏิบัติการสืบหาข้อเท็จจริงหรือเดินหน้าต่อในแง่ของกฎหมาย แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่านั่นคือความพ่ายแพ้ของทุกคน คือความพ่ายแพ้ของสังคม กระบวนการทางกฎหมายหยุดลงก็จริง แต่กระบวนการทางกฎแห่งกรรมมันกำลังทำงานต่อไม่เคยหยุด ผู้ที่ร่วมอยู่ในกระบวนการของกฎแห่งกรรมไม่เคยหยุดทำหน้าที่ ไม่เคยยอมแพ้ และไม่เคยอ่อนแอ แม้จะโดนกระแสต่อต้านจากผู้ที่มีกฎหมายมีอำนาจอยู่ในมือก็ตาม ความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นในสังคมไทยด้วยน้ำมือของคนดีอย่างแน่นอน คนดีที่ทนดูความอัปยศอดสูในคดีนี้ไม่ไหว ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วนะคะ ความจริงมันก็ต้องปรากฏในโลกนี้มีอยู่แค่2กฎ 1คือกฎหมาย 2คือกฎแห่งกรรมนะคะ คนร้ายตัวจริง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม แม้คุณจะหนีรอดปลอดภัยจากกฎหมายได้ แต่สุดท้ายคุณก็ไม่อาจหนีรอดปลอดภัยจากกฎแห่งกรรมได้ หรือไม่คุณก็ไม่อาจหนีรอดจากทั้งสองกฎ ด้วยแรงอาฆาตแค้นจากพลังงานลี้ลับบางอย่างที่มันกำลังติดตามเป็นเงาตามติดชีวิตของพวกคุณอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ระวังเอาไว้นะคะ ระวังเงามืดนั้นเอาไว้ นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี มันแปลกดี มีที่ไหนใครเคยเห็น หรือมันเป็นเรื่องเร้นลับนับสงสัย มีคนแจ้งคนตกเรือเพื่ออะไร ในเมื่อไม่มีใครตกยกเมฆหรือ มูลนิธิร่วมกตัญญูนั้นรู้ข่าว มีหญิงสาวตกเรือเมื่อใดหรือ อ้าวเธอก็ 4 ทุ่มตรงงงใดหรือ อ้าว แล้วคืออะไรยังไงกัน เจ้าหน้าที่แถลงข่าวเขาบอกว่า 4 ทุ่มกว่า 34 9 วินั่น แล้วจะให้เชื่ออันไหนอย่างไรกัน งงเหลือเกินครับท่านผู้บัญชา จะหลับหูหลับตาเชื่อคลุมเครือนะ ใครบ้างจะไม่สงสัยให้กังขา เวลาต่างห่างเป็นโยชน์หมดเวลา คนบนเรือรู้ล่วงหน้าชะตาคน อุตส่าห์โทรแจ้งไปเตือนว่าเพื่อนตก มันตลกเหลือหลายให้สับสน มูลนิธิบึงรถมาสารวน กะช่วยคนตกน้ำตามแจ้งไป เอาละว่า งานนี้โชว์ใครก็หก ระวังตกนรกนะจะบอกให้ แต่งเรื่องการสร้างหลักฐานบานตะไทย อยู่หรือไปใครจะรอดจบจอดกัน คิดจะวิ่งชิ่งกฎหมายตายละว่า กฎแห่งกรรมอยู่ข้างหน้ารอท่าท่าน หรืออาจเจอทั้งสองกฎคงหมดกัน ทวีคูณโทษทันกรรมบัญชา หนีให้รอดตลอดไปให้ได้นะ อย่าเอะอะให้ใครได้ยินนะ อย่าให้ผีผลักคำพูดหลุดออกมา เดี๋ยวจะพากันเข้าคุกจุกละมึง แรงใดๆในโลกล่าว่าแรงนัก ยังแพ้หลักแรงอาฆาตสาดส่องถึง แรงสาปแช่ง แรงแห่งแค้นแสนสะพรึง จะลากคอพวกมึงขึงตะแลงแกง